بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين اللهم آمين أيها المسلمون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความสันติความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบอีกครั้งขณะนี้ท่านกำลังชมรายการตักวาในช่วงอะไรอะไรก็บิดอะห์ผมอับดุลกะรีมมินมานและอาจารย์กอเซมมุฮัมมัดอาลีครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซุบฮานะกลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีมนะฮ์มะดุกัลลอฮุมมะฟาติรสมาวาติวัลอัรฎอันตะวะลียุนาฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์วะตะวัฟฟะนามุสลิมีนวัลฮิกนาบิศศอลิฮีน والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญความเมตตากรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับครับท่านอาจารย์กะรีมครับวันนี้เรามีจดหมายมีอะไรบ้างครับที่คุณผู้ฟังเนี่ยได้ส่งมาถึงทางเราครับ
ครับ ครับก็มีประเด็นอยู่นะครับว่า
ครับ
ซึ่งผมเองเนี่ยไม่อยากจะพูดว่า
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยมุสลิมมักจะพูดกันติดปากติดหู
ครับ
กลุ่มคณะใหม่กลุ่มคณะเก่า
ครับ
แต่บางครั้งต้องพูดเพื่อความเข้าใจ เพราะเราถูกปลูกฝังถูกได้ยินมาแบบนี้นานแล้ว
ครับ
ทีนี้ในทัศนะของคนบ้านเราหรือที่เรียกว่าคณะเก่านี่แหละครับ
ครับ
ก็บอกว่า พวกเราเนี่ยเวลามีผู้ที่ล่วงลับจะกลับคืนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
โดยญาติพี่น้องของผู้ตาย ก็มักจะมีทำบุญกุศลผลบุญที่นอกเหนือจากการทำวะกัฟให้กับมัสยิดโรงเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้นอกเหนือจากการทำซอดาเกาะห์แต่
ครับ
มักจะทำกันเป็นประจำเลยคือการทำบุญให้กับผู้ที่ตาย
ครับ ครับ
ไม่เพียงแค่ทำบุญอย่างเดียวนะยังกำหนดวันด้วยว่าต้องทำบุญ3วัน
อืม
ทำบุญ7วัน40วัน100วัน
ครับ
มันก็เป็นคำถามที่ตั้งอยู่ในใจว่าเพราะมีกระแสสื่อที่ออกมากระทุ้งประเด็นตรงนี้ว่าการทำบุญดังกล่าวเนี่ยมันเป็นบิดอะห์ดอลาละห์
ครับ
แล้วมันเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเป็นผมเองก็จะได้เลิกทำเช่นกัน
ครับ
<laughs> ครับก็เรียนเชิญครับ
ในเรื่องของการทำบุญเนี่ยในภาษาอาหรับเขาจะเรียกว่า อิตอามุตตอามคือการ ทำอาหารเลี้ยง
ทำอาหารเลี้ยงครับ
นะครับการทำอาหารเลี้ยงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ ศาสนาอิสลามส่งเสริมและสนับสนุน
ครับ
โดยที่ไม่ได้กำหนดเวลา
ครับ
ตายตัวว่าจะทำเมื่อไหร่
ครับ
ทำวันไหนเท่าไหร่ก็ทำไปเท่าที่ความสามารถจะกระทำได้
ครับ
นะครับการทำบุญเนี่ยนะที่เราเรียกกันว่า อิตอามุตตอามเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่ได้ เนียดเจตนาแล้วขอดุอา
ครับ ครับ
นะครับให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ไม่ถึง แต่ถ้าหากว่าเราได้กระทำคุณงามความดี
ครับ
ด้วยการทำบุญด้วยการอ่านกุรอานด้วยการ
ครับ
ศอลาวาตด้วยการทำซิกรุลลอฮ์หรืออะไรก็แล้วแต่พร้อมกับมีเนียดแล้วก็ขอดุอาให้เนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่จะส่งผลไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปด้วย
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าการห้ามทำบุญเนี่ยมีห้ามวันไหนบ้างอาจารย์กะริม ก็ไม่มีเลย
ไม่มีบอก
ไม่มีบอก
ครับ
ทีนี้มันมีอย่างนี้ในยุคสมัยญาฮิลียะห์ นะครับคือประเพณีนิยมของคนในยุคนั้นเนี่ยเป็นประเพณีนิยมที่ไม่ถูกต้อง นั่นก็คืออย่างเช่นในหนังสืออานุตอลิบิน
ครับ
นะครับเล่มที่ถ้าจำไม่ผิดก็คือเล่มที่2นะครับ
ครับ
ได้กล่าวไว้ว่าเวลามีคนตายเนี่ย
ครับ
นะก่อนอิสลาม
อืม
เขาเหล่านี้ก็คนทั้งหลายก็จะมากรูกันแย่งกันกินที่บ้านคนตาย
อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นภาระที่หนัก นะครับ
ครับ
บรรดาอุลามะก็ออกมาเวลามาอยู่ในอิสลามเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะประณามประเพณีดังกล่าว
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
แต่ในเมื่อเรามาดูบ้านเราเนี่ยนะครับว่ามีการ ก่อนที่จะมีการเลี้ยงอาหารเนี่ยเขาก็จะมีการ ขอดุอา
ครับ
นะครับหรือเราเรียกกันว่าอิซิกุโบ
ครับ
แล้วก็ตามท้ายโดยการเลี้ยงอาหาร
ครับ
หรือการทำบุญเนี่ยนะครับว่ามันมีหลักการอย่างไร
ครับ
นะครับประการแรกๆก็คือ หลักฐานตรงๆไม่มี
ไม่มีบอก
ที่ห้ามโดยตรงเลยไม่มีแต่ว่ามีหลักฐานในลักษณะที่ตีความกันเอาเองว่าคือท่านนบีเนี่ยในครั้งหนึ่งเนี่ยท่านญะฟัร
ครับ
อิบนีอบีตอเลบ นั่นก็คือท่านญะฟัรบุตรของอบีตอเลบซึ่งเป็นลูก
ลูกพี่ลูกน้อง
พี่ลูกน้องนะครับคือนบีเป็นลูกน้อง
ครับ อ๋อ
ท่านญะฟัรเป็นลูกพี่เพราะอบีตอเลบเป็นลุงเป็นพี่ของ
เป็นอับดุลลอฮ์
พี่ชายของท่านอับดุลลอฮ์
ครับ
ซึ่งเป็นบิดาของท่านนบีเนี่ย
ครับ
ได้กล่าวแก่ ซอฮาบะห์ว่าอิสนาอู
ครับ
ลิอาลีญะฟะร ตออามันฟะกอดจาอะฮุมมายุชกิลุฮุม
อืม
นะครับหะดีษนี้เป็นหะดีษฮัสซัน
ครับ
ซึ่งท่านอิหม่ามติรมีซีเนี่ยได้กล่าวเอาไว้และก็ท่านฮะเกมบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีห์
ครับ อืม
นะครับบอกว่านบีบอกว่าท่านทั้งหลายจงทำอาหาร
ครับ
ใดๆก็ได้
ครับ
นะครับให้แก่ครอบครัวของ ยะฟัด
ครับ
นะครับเพราะว่าได้มายังพวกเขาแล้วสิ่งที่ทำให้พวกเขายุ่ง
ครับ
แสดงว่าคนเวลามีญาติเสียเนี่ยมันยุ่ง
ครับ
นะครับก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยไปทำอาหารเลี้ยง
อืม
ทีนี้คำว่าอิสนาอูเนี่ยเป็นฟีอินอัมร
ใช้เลย
ใช้
ครับ
แต่ใช้ คำสั่งใช้เนี่ยถือว่าเป็นวาญิบ
อืม
แต่ตรงนี้ไม่เป็นวาญิบเพราะว่าดูจาก ลักษณะโดยทั่วๆไปว่าเวลามีคนตายก็ไม่ จำเป็นต้องไปทำอาหารให้ ก็เลยทำให้ความสั่งอันนี้กลายเป็นสุนนะหรือสุนนะไป
อ๋อ อ๋อครับ
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ครับ
ถ้าทำได้บุญ
ครับ
นะก็คือการทำอาหารทีนี้คำว่าตัวอามันเนี่ยเราต้องมาพิจารณาตามหลักการ
ฮะ
วิชานะฮู
ครับ
นะวิชาหลักไวยากรณ์และก็หลักของอุซูลุลฟิกว่าโดยการพิจารณาฮุกกลม
ครับ ครับ
ว่าตัวอามันเป็นอิเซมนะกิรอ
อืม
ซึ่งเป็นนามที่ไม่ระบุชัด
อ๋อ
แสดงว่าอาหารของใคร ที่มาทำอาหารเนี่ยก็ตีความได้ว่าอาจจะเป็นอาหารของ
อ๋อ
ครอบครัวของคนที่ตาย
อืมหรือ
อาจจะเป็นทรัพย์จาก ญาติหรือจาก
คนอื่น
คนอื่น
ครับ
หรือจากซอฮาบะห์เองหรืออาจจะร่วมกันก็ได้
อืม อ่า
เพราะว่าไม่มีตัวบทระบุ
ไม่ได้เฉพาะว่าเป็นอาหารของผู้ตาย
ใช่
แต่มันเป็นคำรวมคำ
คำรวมเพราะคำว่าตออามันเป็นอิเซมนะกิรอเป็นนาม
ต่ออามัน ไม่ได้อิดอฟัตไปยังใครอาหารของใครอืมครับ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะ ตรงนี้ก็จึงได้ความว่าอาหารที่นำมาเนี่ยอาจจะ คนละครึ่งทางซึ่งสมัยก่อนๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลามีคนที่ตายเนี่ย
อ่า
คนทางบ้านเราเนี่ย
ฮะ
นะสมัยก่อนๆนะก็จะเอามะพร้าว
อืม
ข้าวสาร
อืม
เกลือหรือน้ำตาลเอาไปให้กับคนที่ตาย
ครับ
แล้วก็มีเงินแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ยุ่ง
ยุ่งเพราะว่าจะถือมาอะไรลำบากก็เลยให้เป็นเงิน
ครับ อ่าฮะ เงินเลย อ่า
ให้เป็นเงินนี่คือทางออกแต่ว่าถูกตีความว่า
ครับ
ขอทาน
มาชาอัลลอฮ์
นี่คือมองเขาได้มีอคติ
<laughs> น่า
ตัดสินว่าเป็นการขอทาน
ซูอุซอน
ซุอุซอน
อืม
ทั้งที่ว่าคือจากยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ใช่
ใช่ไหมจากการที่ว่าให้เป็นเงินเนี่ยมันง่ายกว่า
ครับพืชผลธัญพืชในละแวกกรุงเทพเราก็ค่อนข้างหายากด้วย
หายาก
ให้เป็นเงินก็คือเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้
ใช่นี่คือลักษณะที่ถูกต้อง
อืม ครับ
ที่คนสมัยก่อนก็ทำมานะครับแล้วที่ก็ผลปรากฏว่าก็เอาเงินเนี่ยจากครอบครัวจากที่ให้เนี่ยก็เอามาทำบุญกัน
ครับ อือฮึ ครับ อื
นะทำบุญจริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องวาญิบ
ม ครับ
นะเป็นเรื่องสุนนัต
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมเราในยุคปัจจุบันเนี่ยคนพวกเราเนี่ยจะต้องทำบุญไหมถ้าเราเหมือนซอฮาบะห์
อืม
นะฮะ หรือคนในยุคสมัยสลัฟเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำหรอกเพราะว่าดีเหลือเกิน
อามัน
มันเต็มเปี่ยม
อ่า
ถามว่าอาจารย์กะรีมเนี่ยละหมาดครบไหม
อืม
นะถือศีลอดครบไหมซะกาตไหมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม ต้องมีบกพร่องแหละ
มันบดพร่องกันมากมายแม้กระทั่ง
เพราะใช่
ตัวผมเองหรือว่าใครก็แล้วแต่
ครับ
ในส่วนตรงนี้แหละที่เราจะต้อง เอาส่วนเหล่านี้มาเสริมมาเติมมาแต่ง
มาเติมครับ
นะ
เพราะเรายอมรับอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ถึง
ถูกต้อง
จากครั้งที่แล้วที่เราพูดมา
พูดมาทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นว่า ข้อแตกต่างระหว่างคนสมัยในยุคญาฮิลียะห์
ครับ
กับในยุคเราเนี่ย
ยุคเรา ครับ
มันต่างกันคือคนในครอบครัวเนี่ย
อืม
ของคนที่ตายเนี่ยเขาก็อยากที่จะทำความดี
ครับ
ส่งผลเขาเรียกฮะดียะห์ผลบุญไปให้กับคนที่ตายเขาก็เลยเชิญคนมานะครับ
อืม
เชิญคนมาทำการทำซิกรุลลอฮ์อ่านกุรอานหรือมาญาลิสุซิก
อืม ครับ
นะครับหรือเรียกบ้านเราเรียกว่าอิซิกุโบ
ครับ
นะครับมารวมตัวชุมนุมอ่านกุรอานมีการศอลาวาตมีการขอดุอาให้กับคนที่ตายไปแล้วเนี่ย
อืม ให้บ้านมีบารอกัตได้ด้วย
น่าถูกต้องมีเราะห์มัตลงเนี่ย
ครับ ละหมัดลง
พร้อมกันนั้นก็มีการทำอาหารเลี้ยง ซึ่งหลักการต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
มีอยู่ในอิสลามอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะส่งเสริมให้มีการทำบุญให้แก่คนที่ตายด้วยการทำซอดาเกาะห์
โอ
ซึ่ง้เป็นมติที่ลงมติของปวงปราชญ์ทั้งหลาย
เป็นอิจมะ
บิจมะ
ครับ
เพราะว่าปวงปราชญ์ทั้งหลายลงมติแล้วว่าการทำซอดาเกาะห์เนี่ยถึงคนที่ตาย จนกระทั่งมี
อืม
ชายหรือลูกผู้หญิงเนี่ยไปถามท่านนบีว่าฉันจะทำซอดาเกาะห์ให้กับมะปะของฉันได้ไหมบอกได้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทีนี้เรามาดูอีกว่าไอ้ตัวบทที่กล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารเลี้ยงคนที่ตายไปแล้วเลี้ยงคนที่มาเชิญมาที่มาอ่านกุรอานมีอ่านต่างๆเนี่ย จริงๆเรื่องการทำอาหารเนี่ย ไม่ได้มีตัวบทห้าม
อืม
ทำอาหารทำบุญเนี่ยนะแต่ว่ามีตัวบทที่ส่งเสริมสนับสนุน
อืม อืม
นั่นก็คือมีสายรายงานที่อยู่ในระดับของฮัสซัน
อ่า
นั่นก็คือท่านอานาบบินกีสนะฮะ
ครับ
อานาบบินกีสเนี่ยนะครับได้รายงานมาอย่างนี้ว่า ท่านได้กล่าวไว้ว่าฮีนะ
ครับ
นะครับกล่าวว่ากอละกุนตุ
อืม
นะกุนตุ อัสมะอุอูมารอยะกูลุ ข้าพเจ้าเคยได้ยินท่านไซนะอุมัรเนี่ยกล่าวว่า
อืม
ไงฮะกล่าวว่า ลายะดคุลุอะฮัดุนมินกุรอยชนฟีบาบินอิลลาดะคอละฮูมะอะฮูดะคอละฮูมะอะฮูนาซุน
อืม
นะครับ ท่านอานัสบินกีดบอกว่าข้าพเจ้าได้ยินเนี่ย ท่านไซนะอุมัรเนี่ย นะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าไม่มีคนหนึ่งคนใดจากชาวกุเรช ที่ได้เข้ามาในประตูบ้าน
อืม
คือเข้ามาในประตูบ้านเว้นไว้แต่จะมีผู้เขาจะเอาผู้คนทั้งหลายมาด้วย
ครับ
ท่านไซนะอุมัรพูดอย่างนี้เนี่ยท่านอานัสบินกีดบอกว่า นะครับฟะลาอัดรีมาตะวีลุเกาลีฮีข้าพเจ้าก็ไม่ทราบนะฮะว่าท่านไซนะอุมัรหมายความว่าอะไร
ครับ
ฮัตตาตูอีนาอุมารูจนกระทั่งท่านไซนะอุมัรเนี่ยถูกแทง
อ๋อ
ถูกลอบสังหารแทงแล้วก็ตาย
อ๋อฮะอ่าฮะอ๋อ
ผ <coughs> ลปรากฏว่าพอท่านไซนะอุมัรถูกแทงเนี่ยนะครับ เป็นยังไงฮะท่านไซนะอุมัรก็มันมีอีกรายงานหนึ่งมาส่งเสริมว่าท่านไซนะอุมัรใช้ให้คนรีบไปหาท่านหญิงไอชา บอกไปขออนุญาตท่านหญิงไอชา
อืม อ๋อจะฝังข้าง
ขออนุญาตฝังในห้องหรือในบ้านของท่านหญิงไอชาเคียงคู่ท่านอบูบักรและท่านนบี
ครับ ครับ เพราะเหลืออีกที่หนึ่งพอดี
ดีที่พอดี
อ๋อ
พอคนรีบรายงานมาท่านไซนะอุมัรดีใจมาก
โอ้อัลฮัมดุลิลละ
จะสังเกตได้ว่าท่านมีความรักในตัวท่านนบีเป็นอย่างมากแม้กระทั่งท่านเจ็บแทนที่จะเรียกหมอท่านกลับต้องการที่จะฝังข้างๆถามว่าทำไม
ท่านนบีอืม ไม่ ให้อยู่ใกล้ อืม
เห็นไหมนั่นคือบารักัตนั่นคือสถานหน้าชะฟาอะตถูกต้องครับ
บารอกะชะฟาอะต ชะฟาอะตอืม
ทีนี้ต่อมานะครับ ท่านไซนะอุมัรก็ใช้เขาบอกว่าฟามารอสุไฮบันใช้ให้สุเฮบเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอยุซัลลียันนาซะให้ละหมาดกับผู้คนทั้งหลาย
อืม
เป็นอิหมัม
ครับ
นะครับเป็นอิหมัมซาลาซัน3 วัน เป็นอิหมัมนำผู้คนละหมาด3
อืม
วันเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นคอลิฟะห์เนี่ย
ครับ
นะครับเพราะท่านเสียก็ท่านใช้สุเฮบ นำคนละหมาด
เพราะว่าท่านเจ็บแย่แล้ว
เจ็บแย่แล้วละหมาดเองไม่ได้
ครับ ครับ
เป็นอิหมัมไม่ได้ฟาอามารอแล้วก็ใช้อีกหรือว่าอามารอแล้วก็ใช้ไอยะญะอะลาลินนาซิตออามันใช้ให้ทำอาหารเลี้ยงผู้คนทั้งหลายที่มาในงาน
อืม
ฝังศพ นะฮะ
อืม
ที่ไซนะอุมัรสั่งอย่างนั้นนะครับ ฟะลัมมารอญะอูมินันญะนาซะตี ดังนั้นหลังจากที่ว่าได้นำคือละหมาดเรียบร้อยแล้วเอาไปศพไปฝังแล้วพวกเขาเหล่านี้ก็กลับมาจากการฝังศพ
อืม
ฟะลัมมารอญะอูมินันญะนาซะ เป็นไงฮะ ผลปรากฏว่าจาอูพวกเขาได้มาวะกอดวูดิอัตอัลมาวาอิดู
อืม
ในสภาพที่วาอุลฮัน
อืม
วาอุลฮัลแปลว่าชี้ถึงในสภาพที่มาเนี่ยในสภาพที่สำหรับอาหารมากมายเนี่ย
อืม อืม
จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
กลับมาที่บ้านสนอมัดเอง
ใช่
อืม
ก็มีอาหารเรียบร้อยแล้วเพราะท่านสั่งนี่ให้ทำอาหารเลี้ยงนะครับ
อ่าอ่าฮะ ครับ
เป็นไงฮะฟาอัมซากันนาซู นะครับอันทา และแต่ผู้คนทั้งหลายเนี่ย ไม่ยอมกิน
เสียใจอยู่
ทำไมล่ะที่ไม่กินเนี่ยลิลฮุซนิลลซี
อืม
นะฮุมมาฟีฮี เนื่องจากมีความเศร้าโศกเสียใจในสภาพที่เขาเป็นอยู่เพราะผู้นำผู้
อ๋อ
มีความยุติธรรมเป็นคนดีเนี่ยกล้าหาญชาญชัยเนี่ย
ใช่ ที่กล้าหาญ ครับ
นะครับและทำให้บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะครับตาย
ครับ แต่ตายก็เสียขวัญ
เสียใจ กินไม่ลง
ครับอืม
นะฮะ ขออภัยนะ ผลปรากฏว่านะครับ ฟาจาอะ อัลอับบาสุลุงของท่านนบีอับบาสเนี่ยมา พอมาก็เห็นผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับอับบาสอิบนุอับดุลมุตตอลิบนะครับ
ครับ
เห็นผู้คนทั้งหลายไม่ทานอาหารกันนะครับฟะกอละจึงกล่าวว่ายาอัยยูฮันนาซุ โอ้มนุษย์ทั้งหลาย กอดมาตารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ความจริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ได้จากไปเนี่ยนะครับ ฟะอะกันนาบะดะฮูวะชะริบนา
อืม
เราก็ได้กินกันกินอาหารกัน
แล้ว อืมแล้วก็ดื่ม
แล้วก็ดื่มกันหลังจากพระองค์
อืม
นะครับว่ามาตะอบูบักรนท่านอบูบักรได้จากไปได้ตายไป
อืม อืม ครับ
ฟะอะกันนาบะดะฮูวะชะริบนาเราก็มีการกินอาหาร
โอ
แล้วก็มีการดื่มกัน
้ ครับ
นะครับอัยยูฮันนาสโอ้มนุษย์ทั้งหลายกูลูมินฮาซะตออามท่านทั้งหลายจง ทานอาหารนี้เถิดเนี่ยสำหรับที่วางอยู่
ทานเถอะ อืม ครับ
นะฟะมัดดะยาดะฮูท่านอับบาสก็เป็นคนที่ยื่นมือไปก่อนเลย
อืมเริ่มเลย
เริ่มก่อนเพื่อนเลย
ครับ
ฟะอักพอท่านอับบาสเนี่ยนะฮะยื่นมือไปแล้ววะมัดดันนาซุนะครับไอดียะฮุมผู้คนทั้งหลายก็ยื่นมือไปฟะอากาลูพวกเขาก็ทานนะครับ
อ๋อ ครับ
ฟะอารัฟตุตะวีละกาลีฮีท่านอะห์นัดบินกีดบอกว่า ดังนั้นจากคำพูดไซนะอุมัรเนี่ย
ครับ
ข้าพเจ้าจึงทราบถึง ความหมายหรือการตีความคำอธิบายที่ท่านไซนะอุมัรได้พูดไว้ว่า ไม่มีคนหนึ่งคนใดจากชาวกุเรชที่เข้ามาในบ้านเว้นแต่จะเอาผู้คนทั้งหลายมาด้วยนั่นก็คือชอบทำบุญนั่นเอง
อืม อ๋อครับ
คนกุเรชเนี่ยชอบทำบุญ
ทำบุญ
นี่คือที่มาที่ไปทีนี้
อืม ครับ
หะดีษนี้นะครับ นะเป็นสายรายงานนะครับที่ฮัสซัน
ครับ
นะท่าน อัลบุซัยรีนะครับได้กล่าวไว้แล้วก็ในหนังสืออัลอิทาบอัลมุตตะกีนชะเราะห์อิฮยาอุลูมิดดีนก็ได้กล่าวไว้เช่นนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นแล้วก็ในตำรับตำราอื่นๆของท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของการทำบุญเนี่ยนะ7 วันเนี่ยนะครับ7 วันหรือ3 วันจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำ3หรือ2หรือ1อะไรก็ได้มีปัญหาแต่คนที่เลือกทำ3อาจจะมองในลักษณะที่ว่ามันเป็นวันขี้
แล้วแต่ อืม
ซึ่งจำนวนขี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ศาสนาส่งเสริมสนับสนุน
อืม
นะครับจริงๆแล้วทำวันเดียวก็ได้2วันก็ได้3วันก็ได้หรือ5วันก็ได้หรือ7วันก็ได้
ครับ
แต่ในเรื่อง7วันเนี่ยมีที่มาที่ไปเลยแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าการทำบุญเนี่ยเราจะทำ หรือไม่ทำก็ได้ไม่ใช่เรื่องวาญิบเท่าที่เราสามารถจะทำได้นะครับ
ไม่ได้มาจำกัดว่าต้องทำนะอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่ามีตัวบทรับรองแล้วว่าการทำบุญเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องห้ามแต่มีหลักฐานสนับสนุนทีนี้มาดูว่าท่านตอวูสท่านผู้นี้เป็นคนตาบีอีน
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นสานุศิษย์ของท่าน อับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสนะตอวูส
ยุคหลังซอฮาบะห์
ยุคหลังคือตาบีอีน
ตาบีน
ท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้เรื่องการทำบุญ7วันว่าอินนัลเมาตานะครับยุฟตะตะนูนะฟีกุบูริฮิมซะบอัน บอกว่า นะครับแท้จริง คนที่ตายไปแล้วเนี่ยเมาตาไม่ถึงบรรดาคนที่ตายไปแล้วเนี่ย จะ เกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย
ฟิตนะห์
นะฟิตนะคือความปั่นป่วนวุ่นวายใน อาลัมบารสักคือในกูโบของพวกเขาเนี่ย
ครับ
7วัน7วันวุ่นวายมากมันเหมือนคล้ายๆเราเปรียบเหมือนคนที่ จาก ถิ่นฐานที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยแล้วไปอยู่ในต่างถิ่น
ผิดที่
ผิดที่เหมือนเราไปต่างประเทศเนี่ยวุ่นวายมาก ในวันต้นแรกๆเนี่ยแต่นี่วุ่นวายกว่า เพราะว่าไม่เคยมีใครไปเลย นะครับปั่นป่วนวุ่นวายมาก7วันภายใน7วันไหนจะถูกมาลิกัตมุงกัตนากิสสอบสวนและอื่นๆอีกมากมายเนี่ย วากานุยัสตะฮิบบูนะ อัยยุตอิมูอันฮุมติลกัลอายาม และบรรดาพวกเขาเนี่ยปรากฏว่าพวกเขาคือซอฮาบะห์เนี่ยคนในยุคสมัยสลัฟเนี่ย ชอบที่จะทำอาหาร นะ ทำอาหารทำบุญเนี่ยนะครับ ให้แทนจากคนที่ตาย ติลกัลอายาม ภายในช่วง7วันนั้น ภายในช่วงนะ7วันนั้นคือซอฮาบะห์ในยุคคนสมัยสลัฟเนี่ย คนเวลาตายเนี่ยภายในช่วง7วันจะทำอาหารเลี้ยง
ครับ
คนที่มาเชิญมานะครับให้เพื่อเป็นผลบุญให้แก่คนที่ตาย รายงานโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดในหนังสืออัซซุฮ์สายรายงานบอกโกวีแข็งแรงนะครับแข็งแรงซึ่งท่านอิหม่ามซุยูตีเนี่ยได้กล่าวไว้ในหนังสือฮาวีลิลฟาตาวาไว้อย่างละเอียดในคำตรงนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำบุญเนี่ยนะ7วันเนี่ยหรือ3วันก็แล้วแต่นะมันมีที่มาที่ไปจากชนในยุคสมัยสลัฟไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจาก
ศาสนิกอื่น
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งจากหลักฐานที่ขอนำเสนอตรงนี้นะครับ
ครับ ครับก็อยากจะเสริมนิดหนึ่งนะว่า
ครับ
คือถ้าหากว่าเราจะทำเมื่อใดก็ได้
ถูกต้อง
คือถ้ามีความประสงค์อยากจะทำมีริสกีก็ทำได้
ครับ
แต่ว่าจะไม่ทำเลยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถูกต้องครับ
คือเป็นการเข้าใจนะครับว่าการทำบุญดังกล่าวนี่เป็นเรื่องที่ เรียกว่าศาสนาส่งเสริม
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไม่ได้เป็นข้อกำหนดวาญิบแต่อย่างใด
ถูกต้องทีนี้เวลาจะมีการทำบุญเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเชิญคนมาพอเชิญคนมาเนี่ยนะครับหรืออาหารที่เขาเอามาเลี้ยงเนี่ย
นะครับ ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เขาเนียดเป็นการทำบุญนะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะมีการ ทานอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการรวมตัวกัน
อืม
ทำการอ่านกุรอานทำการซิกรุลลอฮ์ทำการศอลาวาตแล้วก็มีการขอดุอาให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือคนตายเนี่ยซึ่งในเรื่องนี้ก็มีหลักฐานชัดเจนดังที่ผมได้เคยเรียนมาแล้วนะครับเมื่อครั้งก่อนๆเนี่ยครับ
อืม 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 แต่ถ้าจะกินเลยได้ไหม
กินเลยก็ได้
อ๋อสบายใหญ่
สบายใหญ่เลยนะครับ
<laughs>
จะกินเลยก็ได้
อ๋อครับแต่
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาคนที่ไม่ทำก็ไม่ต้องไปว่าคนที่ทำ
อืม
นะเพราะคนที่ทำเนี่ยเขามีหลักฐาน
อืม
นะครับไม่ใช่มีหลักฐาน
และเขาทำเขาก็ได้รับผลจากการทำ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจนะครับกับท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านสำหรับเรื่องของการทำบุญ7วัน หรือทำอาหารกินอาหารที่บ้านคนตาย ซึ่งมีหลักฐานที่มาเมื่อครั้งที่ท่านญะฟัรซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้เสียชีวิตลง แล้วก็ท่านนบี ได้ส่งเสริมและก็ใช้นะครับให้ไปทำอาหารนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่า
แต่คนบ้านเราก็อย่างนั้นเหมือนกันคนที่ทำอาหารนี่คือคนญาติพี่น้องคนใกล้เคียงบ้านเรือนเคียง
ก็คือคนที่รู้จักกันนี่แหละคนที่รู้จักกัน
นั่นแหละครับ นะก็ถูกต้องอยู่แล้วตรงนั้น
นะอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาแปรรูป เพราะว่าก็ทำบุญเลย
ครับ
ฮาดียะห์เงินให้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใด
ไม่ผิด
ไม่ผิดแต่อย่างใดส่วนเขาจะนำเงินนี้อาจจะไปทำอาหาร
ครับ
หรืออาจจะไปเลี้ยงลูกบางทีเป็นลูกกำพร้าอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเราได้ใช้ส่วนที่เป็นเงินเนี่ยได้เป็นประโยชน์ในหลายทาง
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นที่เข้าใจครับท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับแต่ด้วยเวลาอันจำกัดวันนี้ก็ขอฝากท่านทั้งหลายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปเราคงได้มาพูดคุยกันกับประเด็นปัญหาคีลาฟียะห์ซึ่งค่อนข้างที่จะฮอตและก็รุนแรงนะครับกับผู้ที่ไม่เข้าใจสำหรับวันนี้คงต้องฝากท่านทั้งหลายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้อีกเช่นเคยรายการดีๆของเราจะอยู่ได้ท่านต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันลิลลาฮิตะอาลาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามหมายเลขบัญชีที่ปรากฏข้างล่างนี้ครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์